ก้อนหินขนาดใหญ่หล่นลงมาทับรถยนต์จนได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับท่ามกลางเศษซากความเสียหายและต้นไม้หักโค่นซึ่งเป็นผลจากอิทธิพลของพายุเฮอริเคนจอห์นที่พัดถล่มพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเม็กซิโกตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับสื่อท้องถิ่นรายงานว่าความรุนแรงของพายุลูกนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย 22 คนครับในจำนวนนี้ 18 คนเป็นผู้เสียชีวิตในรัฐเกเรโรซึ่งเป็นรัฐที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดแล้วก็เป็นหนึ่งในรัฐที่ยากจนที่สุดของเม็กซิโกครับโดยส่วนใหญ่เกิดจากดินโคลนถล่มทับบ้านเรือนของประชาชน ผู้ว่าการรัฐเกเรโรระบุนะครับว่าเจ้าหน้าที่กำลังเดินหน้าภารกิจกู้ภัยครับโดยมีการใช้ทั้งเรือเจ็ตสกีและเฮลิคอปเตอร์ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับบางพื้นที่ของรัฐนี้ยังเผชิญกับพายุเฮอริเคนโอทิสที่พัดถล่มด้วยระดับความรุนแรงระดับ 5 ครับจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 50 คนและสร้างความเสียหายหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐแต่อิทธิพลของพายุเฮอริเคนจอห์นลูกล่าสุดนี้ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักจนมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าฝนที่ตกจากพายุโอทิสเกือบ 3 เท่าตัวครับ